พบกับ Cooling Joystick จอยเล่นเกมมือถือระบายความร้อนพร้อม power bank ภายในตัว และสินค้าเล่นเกมมือถือต่างๆอีกมากมาย สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับผม โอเค เราก็อยู่กันในเกม Garena RoV Thailand กันอีกแล้วนะครับผมโดยที่วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวฮีโร่กันอีกแหละ ซึ่งตอนนี้ดาวตกอีกแล้ว <laughs> ไลมอน เดี๋ยวเรากดไปกับ อาร์ ซี เค คนเดิมนะครับผม อ่า เพิ่มเติมคือ อาร์ ซี เค เขามี channel YouTube ด้วยนะครับ ไปติดตามเขากันได้เนาะ พิมพ์ไปว่า อาร์ ซี เค เลย โอเคครับผมกดเริ่มกันไป ก็เดี๋ยวเราจะได้รีวิวตัวอะไรกันเดี๋ยวเรามาดูนะ จริงๆอยากรีวิวซิลนะครับ แต่ว่าจะกดทันเล่นหรือเปล่า มารอลุ้นกัน ส่วนเรื่องการ stream ในแอปมิกานะครับผมขอแจ้งข่าวนิดหนึ่งเพราะว่าวันอาทิตย์ผมไม่ได้ stream ตอนหกโมงเย็นแต่ว่า stream ตอนบ่ายโมงตรงนะครับ วันอาทิตย์นี้วันเดียวนะครับผมอ่าเผื่อใครยังไม่ทราบกันเนาะสำหรับคนที่จะไปติดตามผม stream สดๆนะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์ตอนเย็นผมมีธุระนั่นเองนะ แกทำไมจับคิวค่อนข้างนานรอบนี้ ปรับสุดมาแล้วนะ frame rate สูงภาพ เอช ดี โอเคจับคิวเป็นที่เรียบร้อย ปึ๊บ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 หืมซิลกดเลือกด้วยความเร็วแสงเลยว่ะไม่ทันเลย <laughs> กดเลือกโคตรเร็วเลยโอ้โหแล้วมูลาดมูลาดกับซิลกดพร้อมทั้งคู่ครับผม งานจะเข้าหรือเปล่าเกมแรกของวัน ฮัลโหลเพื่อนแข็งใจเปลี่ยนตัวหน่อยเออซิลเปลี่ยนแล้วครับจบเลย ซิลเปลี่ยนละซิลเปลี่ยนละเปลี่ยนเป็นนักมวยนะครับรัช ผมเล่น อืมมัน assassin สองแล้วอะรัชมันก็สาย assassin อะมันจะบางเกินอะดิทีม ยังไงดี โอมาแล้วกันไป แต่หลายคนก็บ่นให้รีวิวโอมากันนะครับก็จัดโอมาไป มันเหมือนเลือกตัวไม่ถูกนะเนี่ย นักมวยเออนักมวยดิแล้ว อาร์ ซี เค เล่นเป็นปลาหมึกพอครับผมเครส โอมาร่าง skin นี้ที่สำหรับคนที่เล่นมาตั้งแต่แรกๆนี่จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับก็เป็นร่างต้นตั้งแต่เข้ามาในซีซั่นแรกนั่นเองนะแล้วก็รู้สึกว่าซีซั่นสองใช่ไหมที่มันมาเปลี่ยนโมเดลกลายเป็นเจ้าตัวโอมาร่างต้นณตอนนี้นะครับแล้วก็เอาร่างนี้มาขายเป็น skin ในซีซั่นที่สาม แผนการตลาดค่อนข้างดีแต่ว่าขายไม่แพงนะขายแค่สิบคูปองหรือยี่สิบคูปองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนที่เอามารีเมคแล้วก็ขายใหม่นะครับ โอเค ฝั่งของผมก็จะเป็นมูลาดฟาร์มนะครับ ฝั่งของเขาจะเป็นวูคองฟาร์มนะ วูคองนี่เล่นฟาร์มโหดมากครับ ของมาไวแล้วก็เดินเกมได้เป็นอย่างดีเลย เดี๋ยวเราก็มาดูกันสำหรับทีมผมก็มีเครสแทงแล้วก็มีผมคงต้องเอาของแทงมาช่วยเนาะ เพราะว่าเคสแทงตัวเดียวอาจจะไม่ไหวนะครับ skill stun ไม่มีเลยนะ ผมต้องคอยเข้าไปจังหวะคลุกวงในแล้วก็ stun ให้เพื่อนนะครับ เจอทีมของเขามีโอมาล่างต้นด้วยนะ <laughs> โอมาล่างใหม่ เรียกว่าล่างใหม่ดีกว่าล่างต้นอ่ะ อันนี้ล่างเก่าครับ ขอกำลังสนับสนุน จัดไปวัยรุ่น ไอ้ขุนค้อนของ rov ก็เหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบให้ผมขอไลค์ก็ไม่ต้องไลค์แล้วไม่ต้องบ่นนะครับผมเออนะ นี่ไงเปิดก่อนได้เปรียบแล้วนักมวยมาครับจังหวะนี้ตีอยู่ตีแล้วตีติด stun หน่อยดิ หนึ่งทีติด stun ครับผมแล้วนักมวยมาต่อยเรียบร้อยระเบิดตัวเรียบร้อยครับผม first blood ไปจังหวะนี้สวยงามครับแล้วทุบอีกหนึ่งทีวิ่งนะจ้าวิ่งนะจ้าวิ่งนะจ้ามี stun นะมี stun แล้วกลับไปทุบอีกหนึ่งทีครับและทีไม่มาซ้อนเลยครับมูลาด ปลาหมึกมาช้าไปหน่อยหนึ่งครับแล้วมูลาดเขาพยายามฟาร์ม buff ฟ้าไงเขายังไม่มองมา gank ไง มีถ้าเกิดทั้งปลาหมึกแล้วก็ทั้งมูลาดมาช่วยผมนะผมตี stun ไปเมื่อกี้น่าจะได้อยู่นะครับเมื่อกี้ค้อนแดงแล้วอะ เสียดายครับเสียดายทีมไม่มากันนะโอเคแล้วมูลาดโดนไล่อยู่ครับตอนนี้จะรอดหรือเปล่านะ แล้ว skill ออกมาได้ครับเกือบตายเหมือนกันแล้วยังไงครับตามนี่ไง slow ไปหนึ่งที แล้วนักมวย โดนกดดันครับนักมวยเลนกลางโดนกดครับและเรียบร้อยตายไป ผมยืนกลางแทนก่อนแล้วกันนักมวยเขาเพิ่งตายอ่ะ แต่ว่าได้คิวแพนด้าด้วยนะดูท่านอนแพนอ่าดูท่านอนตายของแพนด้านี่มีความเป็นศิลปิน <laughs> ใจเย็นดิเออร้านบอกใจเย็นดิใจเย็นวัยรุ่นและเลนล่างครับผมอลิสดันเลนลึกเกินไปนะครับน่าจะไม่รอดหรือเปล่าโดนไล่มาติดๆเลยแล้วโอมาไล่ทุบอยู่เรียบร้อยตายไปครับผม คุ้มกันด้วยอะไรผมยืนเฝ้าเลนกลางอยู่นะลาสมันตายอ่ะ โอเคผมลงอยู่เอา <laughs> ตายละตายแล้วโทษมั่วละตายแล้วโทษมั่วละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวก่อน เออล้ำแล้วล้ำแล้วตายนะ สักหน่อยสักหน่อยเกมแรกของวันหัวอุ่นๆอยู่มาเลนล่างยังไงล้าก็ลงมาเหรอ เงียบเลยไม่เถียงเลย เมื่อกี้คือลาสมันตายนะครับผมก็ยืนกลางให้อยู่อะ แล้วอลิสมันตายไงมาหัวร้อนใส่ผมเฉยแล้วมาครับจังหวะนี้ทุบ stun ไปอีกหนึ่งทีค้อนแดงและตีไม่ติด stun อีกรอบครับคือตอนนี้ stun มันไม่ได้ติดทีๆแล้วนะสำหรับโอมาก็คือมี cooldown ระยะการ cooldown ของ skill นะครับอยู่ที่สี่วินาทีถ้าจำไม่ผิดนะก็เดี๋ยวเล่นจบเดี๋ยวเราไป อ่าน skill กันอีกหนึ่งรอบนะครับอ่าเดี๋ยวแนะนำ skill แนะนำ item นะ จำไม่ผิดนี้ผมว่าจำชัวร์ๆแหละสี่รอบอืมเอ้ยไม่ใช่สี่รอบสี่วินาที นี่ไงตี คือมันจะไม่ติด stun แบบติดทีๆเหมือน patch เก่าๆแล้วนะครับมันโดนปรับนะเป็นสี่วินาทีละ แล้วโอมามาจังหวะนี้ปั่นไปเลยครับผมเวลสี่เวลห้าแล้วครับแล้วล้วงตัวหลังครับผมแวลเลตดับบางๆต้องเจอบางๆต้องเจอหน่อยแล้วเพื่อนบางๆต้องเจอหน่อยแล้วแพนด้ามาครับผมตีติด stun ระเบิดตัวเรียบร้อยครับแล้วแพนด้ามากระโดด skill สามมาโดนทุบอุ้ยระเบิดตัวอีกเกือบตายแล้วครับผมวิ่งเข้าป่านี่อ้าวอ้าวหลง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 ก็ไปแล้วจ้าถ้าหลงก็ไปแล้วจ้า อยู่ต่อก็โง่ดิแล้ววูคองมาครับรัดโดนจังหวะนี้จะตายไหมยังไม่ตายครับผม skill สามถลายออกมาได้ตี stun ล่อไว้อีกหนึ่งที warp กลับบ้านเถอะเสี่ยวมันมาป่านี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามดู map ไว้ครับเผื่อมันมา นั่นนะแพนด้าแพนด้าแพนด้ามาชิบหายแล้ว <laughs> กูไปแล้วโอ๊ย <coughs> ปั่นเลยเอ้าสู้สู้มาในป้อม แล้วผมออกไม่ได้ไงโดน skill สามมาเรียบร้อยตายเลยครับและอลิสก็ไม่น่าจะรอดนะเรียบร้อยตายขาป้อมครับแพนด้าล้วงหลังนะแล้วนักมวยมาจังหวะนี้ skill สามถ่ายไปครับผมและ skill สองอีกหนึ่งทีแพนด้ายังไม่ตายนักมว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 ยจะตายแทนครับแพนด้ากลับมาทุบเรียบร้อยแล้วคลิปตีแพนด้าตายไป แฮตทริกเลยโหแพนด้าอย่างเข้มครับทีมของเขา คลิปตีตายนะ คนจริงต้องโดนคลิปตีตาย <laughs> มาแล้วมาแล้วเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบครับแล้วปั่นรอมูลาดมูลาดเอาไม่มาแล้วครับมูลาดครับลูกพี่ผมปั่นรออยู่เนี่ยและ skill ได้อีกตีเรียบร้อยอลิสคิวไปครับแล้วจะไปไหนไวโอเลตทุบเรียบร้อยเริ่มมาครับผม score kill แปดต่อเก้าสกอร์นี่เขาเรียกว่าสกอร์สูสีครับผมแต่ว่าป้อมนี่ค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดหน่อยนะผมออกมาเป็นเสื้อคลุมฟ้าก่อนเลย เฮ้ยเลือดมันน้อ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 ยทำไม skill ไม่โดนเลยวะ ปั่นปั่นไว้โอ้โหมันโชว์หนาว่ะ โชว์หนาก็ตายไป กด skill สามยืนทีป้อมไงโชว์หนาไง ขอมังกรเล็กได้ปะล่ะ พยายามเก็บ skill สองเมื่อ stack ครบเป็นค้อนแดงนะครับเก็บไว้นะครับเอาไว้ใช้เอาไว้ใช้ตอนจำเป็นนั่นเองจะได้ติด stun ชัวร์ๆเนาะ แล้วเลนล่างอลิสครับผมคิวแล้วนี่ไงตีติด stun ไปดิผมขอมังกรเล็กก่อนแล้วกัน เดี๋ยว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 ขอมังกรเล็กก่อนได้ได้โกทั้งทีมได้เจ็ดสิบสองโกทั้งทีมนะครับกับการตีมังกรเล็ก มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเรียบร้อย แล้วไวโอเลตมายังไงไวโอเลตจะเอาปะล่ะเพื่อน เลือดผมเด้งอยู่นะ ไม่มี mana ผมเอา buff ฟ้าดีกว่า มูลาดเขาก็น่าจะลงล่างปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไวโอเลตไวโอเลต เอ้ย มาแล้วทาร่าทาร่าเหรอทาร่าเหรอ ปั่นเลยปั่นหาไวโอเลตดีกว่าโอ้ยไปไม่ได้แล้วทาร่าตี slow อยู่แล้วกลับไปทุบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วไม่ไหวไม่ไหว มาเยอะเลย โอ้ยป้อมแตกนะไวโอเลตกิ้งเรื่อยๆ เอาไงเอาไงเอายังเอายังทุบไปแล้วหนึ่งทีครับแล้วปลาหมึกโดนจับไว้ขาป้อมอยู่แล้วป้อมแตกครับกด skill สามปั่นเรียบร้อยตายอยู่ครับผม ซูก้าบอกพอแล้วอะไรพิมพ์ออมาบอกพอแล้ว อะไรอ่ะ ขอ buff ขอ buff อ่ากดขอก่อนนะขอ buff นะขอบคุณกดขอก่อนเพื่อเป็นมารยาทนะครับเออ ครั้งแรกตัวนี้ ตีไป เหมือนเขาบวกกันอยู่เลนกลางนะเราก็รีบเอา buff ฟ้าแล้วก็ไปช่วยเพื่อนต่อเลยครับเด้ง mana ไปอีกทีเดียว What the fuck เออ ผมนี่สตันเลย เนี่ยดูเอาครับดูเอาดูเอานะท่านผู้ชม อย่างนี้ก็ได้อะดูดิดูมันดิ คือผมก็ไม่มี mana ผมกดขอ buff แล้วอ่ะแล้วผมตีอีกทีเดียวตายอ่ะมันมาตีเปี้ยเฉยเลย หมดอารมณ์เล่นเลยหมดอารมณ์เล่นเลย <laughs> รอก่อนกำลังไปครับแล้ววูคองมาครับผมทุบไปจังหวะนี้และ skill ระเบิดตัวเรียบร้อยครับตีหนึ่งทีตายแล้วปั่นครับจังหวะนี้ปั่นเอาตัวหลังก่อนครับพยายามเก็บ carry กับ mage ทีมเขานะตีไปอีกหนึ่งทีครับผมแล้วไปไหนแล้วตีอีกหนึ่งทีแล้ว skill ตีอีกหนึ่งทีจะตายแล้วตีอีกหนึ่งทีตายเอาเอาเอา ไม่ตายว่ะนึกว่ามันตายแล้วอลิสตันไปไม่โดนนะครับ คือเมื่อกี้ผมคิดว่าเขาตายชัวร์ๆแล้วนะ แต่ไม่ตายว่ะ เออ ผมนึกว่าตายแล้วไงเดินกลับมาไงเห็นพอเห็นว่าตายปุ๊บจะเดินกลับเข้าไปตีต่อป้อมตีตายเลยโอ้โหคนจริงต้องโดนป้อมตีตายไปดิ อืม นะ มันก็จะ fail fail หน่อยๆนะครับตั้งแต่โดนลาด buff ฟ้ามาสติเริ่มหลุด <laughs> โอเคไปไปไปลุยต่อไปลุยต่อผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปครับ แล้วเลนล่างครับผม ลาดกำลังโดนโอมาไล่กดแล้วมาแล้วครับจังหวะนี้ทุบไปหนึ่งที slow ติด stun และ skill สามปันครับโอมาเขา skill สามสวนอยู่นะตอนนี้แล้ว skill ที่สอง slow ไปอีกหนึ่งทีครับแล้วโอมาพุ่งไปแล้วจังหวะนี้ผมก็มีพุ่งอยู่นะพุ่งไปตีหนึ่งทีเรียบร้อยตายครับแล้วเวลเลตยืนยิงฟรีอยู่วงนอกครับผมแล้วทาร่ามาจังหวะนี้ skill สอง slow ไม่โดนก็ต้องตามล่าหา carry ก่อนแล้ววูคองเลือดน้อยกว่าเอาวูคองก่อนดีกว่าแล้ว skill สองทุบไปอีกหนึ่งทีครับผมแล้วตีเรียบร้อยปลาหมึก skill สามมาครับยังตีอยู่ตีอยู่ skill สองมา มันต้องปั่นแล้วแหละนี่ไง ปลาหมึกคิวนะผมไม่ได้คิวปลาหมึก ultimate แล้วว่ะ อาร์ ซี เค ultimate ถอยก่อนนะทาร่ามันเลือดยังไอ้นี่อยู่นะ อะไรเมื่อกี้เอ้ยแพนด้ามาแพนด้ามา เมื่อกี้ อาร์ ซี เค กระโดดใส่ผมนี่จะกระโดดใส่เกราะเหมือนเจ๊หลิวป่ะยังจำกันได้ป่ะครับตอนที่เล่นกับ เอฟ ซี อ่ะแล้วหลิวปลาหมึกกด skill สามกายร่างแล้วกระโดดใส่เกราะให้ผมอ่ะ <laughs> ยังจำได้ไม่หายนะคลิปนั้นอย่างฮาบอกเลยอย่างฮาเมื่อกี้ อาร์ ซี เค กระโดดใส่เกราะเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ตีเคลียร์ creep ไปก่อนครับพยายามเก็บ stack skill สองนะครับผมให้มันเป็นสีแดงนั่นเองพยายาม skill สองใช้ไปเพื่อเก็บ stack นะครับ เมื่อ skill สองครบสามครั้งโดน creep นะครับหรือว่าฮีโร่ก็ได้จะเป็นสีแดง ทำให้เราตีติด stun นะครับ โอเค ขออีกทีขออีกทีโอเคค้อนแดงละ อะไรเราไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ <laughs> โอมามาครับผมออกมาก่อนจังหวะนี้แล้ว skill สอง stun ไปครับแล้ว skill สามปั่นเลยจังหวะนี้ปั่นเลยระเบิดตัวมาแล้วระเบิดไม่ตายว่ะทาร่าแล้ว skill ที่สองครับทุบแล้ว skill ที่หนึ่งมาทุบอีกทีเรียบร้อยครับผมแล้ววูคองโดนตีเรียบร้อยตายไปสี่ช็อตนี้ดันได้ไหมครับผม double tap นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดอะไรกัน ไม่ได้ยิน อืม มาดันดันดันเลนบนครับผมปลาหมึกก็ตรึงไวโอเลตทีมเขาไม่ให้มานะ ตอนนี้นะครับผมบอกเลยคือกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า carry เล่นยากครับตัวบางๆเล่นยากจริงๆนะ carry mage ถ้า mage ก็จะเป็นพวกเพตาที่มันเล่นง่ายหน่อยเพราะว่ากด skill สาม มันเพิ่มเกราะให้ตัวเรานะครับแล้ววิ่งเร็วก็คือเอาง่ายๆว่าตายยากอะ่ะแต่ว่า mage ตัวอื่นกับ เอาป้อมให้แตกก่อนป้อมให้แตกก่อน ป้อมให้แตกโอเคป้อมแตกแล้ววิ่งครับตัวใครตัวมัน คือ carry ตัวอื่นกับ mage ตัวอื่นเล่นยากจริงครับอย่างไวโอเลตยังเล่นยากเลยนะ ตัวล้วงเดี๋ยวนี้มาแต่ตัวล้วงแบบโหดๆอย่างซิลมูลาดนะครับก็คือล้วงโหดๆทั้งนั้นอ่ะเมื่อก่อนคือระแวงแค่วูของใช่ไหมเดี๋ยวนี้ต้องระแวงทั้งมูลาดระแวงทั้งซิลนะ ยิ่งมูลาดหลังเกมออกของครบนะครับผมกด skill สามปาดมาทีนี่ carry กับ mage ตายได้ใน skill เดียวเลยนะ อันตรายจริงๆครับพวกนี้อันตรายจริงๆอย่างซิลของครบก็ skill สามทีเดียวตายได้เหมือนกันนะ สุดยอด <laughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยจับแล้วนะ carry อะไวโอเลตอ่าเปิดลุ้น ลูกอ่าลุ้นลูกแก้วนะครับผมเอาไปแลกไอ้ skin ตำนานมาผมยังไม่ค่อยได้จับเลยนะรู้สึกว่ามันเล่นยากกว่าปกตินะครับแล้วแพนด้ามาจังหวะนี้พุ่งไปครับ skill ที่สองไม่โดนว่ะมัน skill พลิ้ว ไม่โดนไม่โดน แล้วเลนล่างโดนอยู่ครับเดี๋ยวดักตบหน่อยได้ไหมดักตบหน่อยได้ไหมไวโอเลตบางๆอ่ะ พยายามเดินดูไวโอเลตไว้ครับพยายามล้วงไวโอเลตทีมเขานะล้วงง่ายสุดแล้วแหละ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยไม่ทันครับ แล้ววูคองโดนไล่อยู่มี slow ไหม slow ไม่โดนครับผมแล้ว slow ไปจังหวะนี้ skill ที่สองทุบอืมติด stun อยู่บนบ้านขึ้นไม่ได้ถอยก่อนเถอะ มังกรก่อนไป มารวมกลุ่มมามังกรนะครับ ตีไป เฮ้ย อูคองมาเห็นแวบๆ อูคอง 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 ไปไหนวะ นี่ไง skill สอง stun รัวๆครับผม แล้วปั่นจังหวะนี้เรียบร้อย kill ไปอีกหนึ่ง เอาวะ โอมาเกิดมาเกมนี้ เกมแรกของวัน มูลาตีคองอยู่ครับ เหมือนทาร่าจะไปลาดโอเค Dark Slayer ถูกสังหาร The Dark Slayer นะ แล้วทาร่าหิวเหรอ หิวก็กินข้าวนะเพื่อน ปั่นครับจังหวะนี้ติด stun ไม่ได้ดิ้นครับเรียบเรียบร้อย kill ไปอีกหนึ่ง หิวก็กินข้าวทาร่าเพื่อน แล้วแพนด้าเขาดันเลนบนยาวครับ เหมือนทีมเขาทะเลาะกันหรือเปล่า เห็นพิมพ์ออมาด้วยนะ บอกว่าพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย น่าจะแพนด้าเขาแบบแยกเล่นแล้วแหละเนาะ warp warp มันต้อง warp งานนี้มันต้อง warp เปิดก่อนได้เปรียบไป ลาดเปิดไป ไม่มีใครตาโอ้ยแล้ววูคองมาจังหวะนี้ป้อมตีผมอยู่ว่าเอาเลยเอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุดเข้าไปแล้วครับและเรียบร้อยตายไวโอเลตพยายามล้วงตัวบางๆก่อนนะครับเพื่อการที่เราจะได้เล่นง่ายๆและเรียบร้อยตายหมดสี่ตัวแล้วแพนด้าดันเลนสวนงี้สู้ไม่ได้หรอกเพื่อนและจบเกมอะไรเนี่ย สวยงามก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำที่มีคนคอมเมนต์กันเนาะบอกว่าปิดได้นะครับปิดการแจ้งเตือนต่างๆได้เดี๋ยวผมค่อยไปหาเนาะผมยังเล่นโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ค่อยชินเลยรอดจากการตก diamond สองไปอีกหนึ่งเปราะครับ <laughs> ยิ่งเล่นดาวยิ่งลดมีที่ไหนล่ะ โอเค ก็จบไปเรื่องกับการรีวิวเจ้าตัวโอมานะครับต่อไปเราก็ไปดู skill ต่างๆของโอมาแล้วก็ item ที่ผมจะแนะนำให้ออกกันนะครับสำหรับโอมาเนาะ อาร์ ซี เค ได้เพิ่มหกแต้มเล่นกับเพื่อนนะครับโอเคเราไปดู skill ของโอมาก่อนเลย skill ของโอมานะครับผมผมก็เล่นเป็นเขาเรียกว่าตัวต้นๆเลยเนาะที่ผมชอบเล่นนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในตำแหน่ง fighter ทับแทงนะก็คือสามารถแทงก็ได้นะครับจุดเด่นก็คือควบคุมและก็ว่องไวนะครับ skill ติดตัวของเขานะครับผมก็สร้างความเสียหาย อ่าการสร้างความเสียหายทุกรูปแบบของโอมาแม้แบบการโจมตีปกติหรือว่าการโจมตีโดยผ่านทาง skill นะครับจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun พร้อมกับสร้างความเสียหายทางกายภาพ เก้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มตามเลเวลของฮีโร่คือเลเวลเรายิ่งเยอะจะยิ่งสร้างความเสียหายแรงนะครับ ของพลังชีวิตเป้าหมายนะซึ่ง cooldown จะอยู่ที่สี่วินาทีนะครับก็คือ item สำหรับ skill ตัวของเราจะไม่สามารถทำให้ศัตรูติด stun รัวๆได้แล้วเหมือนเมื่อก่อนนะครับคือเมื่อก่อนคือตีโอกาสติด stun stun แล้ว stun อีกรัวๆนะครับแต่ว่าตอนนี้คือมี cooldown อยู่ที่สี่วินาทีแล้วนะครับการ stun ในแต่ละครั้งและ skill ที่หนึ่งครับเป็นการเลือกทิศทางเพื่อพุ่งนะครับผมไปหลังจากนั้นการโจมตีปกติทันทีนะครับหลังจากนี้พุ่งไปก็จะทำให้ศัตรูติด mini stun พร้อมกับสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับเป็นการกดใช้นะครับผมเพื่อทุบพื้นสร้างความเสียหายทางกายภาพให้แก่ศัตรูเดี๋ยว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 ศัตรูรอบๆตัวนะครับแล้วทำให้ศัตรูที่โดน skill นี้ติด slow นะครับส่วนเดี๋ยวก็ เคลียร์นี่ก่อนแล้วกันเอา และการใช้ skill นี้นะครับในแต่ละครั้งถ้าเกิดว่ามีฮีโร่ศัตรูหรือว่า creep นะครับของ creep ป่าก็ได้ creep lane ก็ได้ฝั่งตรงข้ามนะครับที่เราสามารถโจมตีเรานะถ้าเกิด skill นี้โดนก็จะเป็นการเก็บ stack เมื่อเก็บ stack ครบ สาม ครั้งก็คือใช้ skill นี้โจมตีครบสามครั้งจะทำให้ skill นี้นะครับผมเป็นค้อนแดงนั่นเองเมื่อโจมตีด้วย skill นี้ครั้งต่อไปจะทำให้ศัตรูติด stun นะครับเป็น skill หมู่ที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับ skill นี้นะครับผมทั้ง slow แล้วก็ทั้ง stun ได้ด้วยนะเมื่อเก็บ stack ครบ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่ skill ultimate ของเขาครับ skill ที่สามนะครับผมโอมาก็จะหมุนรอบๆตัวนะครับผมเมื่อกดใช้ skill นี้พร้อมกับอาวุธของเขาสร้างความเสียหายทางกายภาพแก่ศัตรูรอบๆตัวนะครับซึ่ง skill นี้สามารถ combo skill ติดตัวได้ก็คือมีโอกาสทำให้ศัตรูติด stun นั่นเองนะครับก็คือทั้งสาม skill มันสามารถ combo skill ติดตัวได้นะครับ โอเคส่วน item ที่เราออกกันในวันนี้ก็จะออกมาเป็นเซตนี้เลยครับ item ชิ้นแรกรองเท้าบวกเกราะนะครับแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีปกติลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนชิ้นที่สองเป็นเสื้อคลุมฟ้าครับลด cooldown skill สิบเปอร์เซ็นต์บวกเกราะสามร้อยหน่วยบวกเลือดแปดร้อยหน่วยพร้อมกับเมื่อใช้ skill แล้วการโจมตีปกติครั้งต่อไปจะทำให้ศัตรูติด slow พร้อมกับสร้างความเสียหายทางกายภาพที่รุนแรงกว่าปกตินะครับเอามา combo skill ที่หนึ่งแล้ว skill ที่สองของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับ item ชิ้นนี้ และชิ้นที่สามครับออกมาเป็นเสื้อคลุมแดงครับบวกแปดสิบพลังโจมตีบวกเกราะสามร้อยสามสิบหน่วยแล้วก็สร้างความเสียหายเวทหนึ่งร้อยหน่วยแก่ศัตรูรอบๆตัวทุกๆหนึ่งวินาทีแล้วก็ damage จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของเราด้วยนะครับ level up ก็จะเพิ่มขึ้นสี่หน่วยสี่หน่วยเรื่อยๆนะ ส่วนชิ้นที่ สี่ครับออกมาเป็นเกราะเขียวครับบวกต้านทานเวทหนึ่งร้อยแปดสิบหน่วยบวกเลือด หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน่วยพร้อมกับทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อโดนโจมตีก็จะฟื้นฟู เอช พี หรือเด้งเลือดขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลาสองวินาที cooldown ของ item ชิ้นนี้อยู่ที่สิบวินาทีนะครับ cooldown ไวมากนะสิบวินาทีเลือดเด้งทีเลือดเด้งทีนี่ก็ถือว่าเกรียนใช้ได้กับ item ชิ้นนี้และชิ้นที่ห้าอ่าห้าครับออกมาเป็นถุงมือคนยักษ์ครับเฮอร์คิวลิสนะบวกห้าสิบพลังโจมตีและบวกเกราะหนึ่งร้อยแปดสิบหน่วยต้านทานเวทหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยพร้อมกับเมื่อเลือดของเราน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เราได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นสี่สิบหน่วยนะครับแล้วก็ได้รับโล่ป้องกันด้วยนะครับซึ่งตอนที่ item ชิ้นนี้สถานะทำงานนะก็จะทำให้ตัวของเราเป็นตัวใหญ่ๆนั่นเองที่หลายๆคนเห็นว่าเฮ้ยตัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่เพราะว่าเขาออก item ชิ้นนี้นะครับ และชิ้นสุดท้ายครับผมออกมาเป็นเกราะตายเกิดครับ item ชิ้นนี้ก็ตามชื่อเลยครับผมบวกเลือด หนึ่งพัน หน่วยแล้วก็ตายแล้วก็จะเกิดมาตรงที่เราตายครับภายในสามวินาทีโดยที่จะมีเลือดทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเลือดทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรานะครับ cooldown ของ item ชิ้นนี้อยู่ที่สามนาทีนะก็สามนาทีใช้ทีก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งไปห้าวตอนที่เรายังไม่มีผลของสถานะ item ชิ้นนี้เนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยกับ item แล้วก็ skill ต่างๆแล้วก็การเล่นของโอมานะครับสามารถลองนำไปปรับใช้กันดูได้นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe กันเหมือนเดิมเจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าครับผม